เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับ อี โว ซับไฟ เคธี่ นะครับ บูเซฟไฟเซฟอะไรก็ช่างแม่มันเถอะนะครับ โอเควันนี้ผมก็ปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเบ็ดเสร็จนะผมหมดไปทั้งหมด หมื่นห้าพัน เพชรครับโอ้โหกูหาเพชรตาเหลือกเลยครับดูเด็ตั๋วกูใช้จนหมดนะครับหาหินเพชรหาทุกอย่างโอ้โห หมื่นห้าพัน ตัวนี้นะครับตอนผมแลกอ่ะผมกัดฟันแลกเลยนะเว้ยรู้รู้ป่าวเพราะอะไร แม่งพุดดิ้งกับไอ้ลูเซียมันอยู่ข้างกันนะครับคือแบบโอ้โหใจจริงอยากแลกสองตัวนี้มากกว่านะแต่ต้องจำเป็นต้องแลกตัวนี้มาเพราะเพราะเพราะอยากเล่นมันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับไหนมาดูที่ skill ตัวใหม่มีอะไรนะครับ ก็มีหนามน้ำแข็งนะก็ผมจะไม่อ่าน skill นะเพราะทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ skill ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะเนี่ยมีหนามน้ำแข็งเจ็ดห้าแล้วก็มีเนี่ยเพิ่มค่าพันทางสี่เท่านะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเนี่ย เออแล้วก็เก็บค่าพันทางอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มค่าพันทางเก่าๆนะครับ แล้วก็เนี่ยมีเงาก็รู้ๆกันอยู่นะเงาทำอะไรได้ก็เป็น skill เดียวเลยนะก็คือโอ้โหเฮ้ยเอ้ย ไม่ได้ดีเลยนะครับตัวนะครับก็อย่าหาทำนะครับนอกจากคุณจะตีบอสอ่ะถ้าคุณปิดตัวนี้มาคุณก็ยังตีบอสโหดไม่เท่าร่าง อีโว ธรรมดาเพราะอะไรรู้ปะคุณไม่มีจี้มันเว้ย ความโหดของตัวนี้มันอยู่ที่จี้ลิงก์มันนะครับเดี๋ยวผมบอก เนี่ยความโหดของมันทำให้มันตีบอสเก่งกว่าคนอื่นเนี่ยเป็นเพราะจี้นี้นะครับมันมีคูณสิบหกบนหัวเออมันทำให้ตีบอสได้เยอะกว่าเฉยๆแค่นั้นเลยนะครับตัวแม่งไม่ได้ดีกว่าอะไรมากมายเลยนะครับโอเควันนี้ก็ไม่ได้เอามาตีบอสนะแต่เอาจะเอาไปลองเล่นดูนะเล่นในโหมดธรรมดาเนี่ยแหละดูซิว่ามันเล่นธรรมดาแล้วมันชนะคนอื่นได้ไหมนะครับเซตที่เราจะเล่นในวันนี้ก็เป็นเซตมาตรฐาน ไอ ดี เริ่มต้นเลยนะก็จะเป็นหมวกเกี้ยวนะครับปืนฟองสบู่มีหลุมดำแล้วก็รองเท้ามาเบิลนะครับก็ เดี๋ยวมาลองดูว่า step นี้เล่นเป็นไงนะครับ ด่านที่เราจะเล่นเนี่ยก็จะเป็นด่าน ด่านใหม่ไปเลยไหมจัดไปเลยด่านใหม่นะครับ ลืมบอกไปนะครับเมื่ออัพเต็มสามสิบมันจะมี buff พิเศษมานะตอนนี้ buff คือแปนนะครับ แปน ไอ แปนโดดกับที่ อ้ายเจอเป็นไก่ทอง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว้าวจี้ไม่ได้ต่างจากกูมากนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
โอเคกูได้เล่นก่อน
ทอยลูกเต๋าเลย
เนี่ย buff ก็จะมีสร้างอาคารสามหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนแล้วก็ไม่แสดงผลเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีคูณเมืองเจ็ดสิบ เออ buff มันโหดนะครับแปนดีมากเลย ส่วนเซตตัวนี้เดี๋ยวผมทำลงชุมชนให้นะครับไม่ต้องห่วง
สร้างแลนด์มาร์ค
มันมีอะไรอ้าว
ตาฉันแล้ว
<laughs> มันเอาแปนอย่างนี้มาโหบอกอะไรเสร็จกูนะครับ
สิบสอง
เออไก่ทองโดนกูแน่นะครับ
ตาฉันแล้ว
สามทอยสามไป โอเคตรงนี้คือ safe zone ของเรานะครับ ไปไป สวยได้กลับเมืองไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างไว้ตรงนี้นะครับน่าไปเนี่ยดักน้ำแข็งแล้วโอเคน้ำแข็งเราออกนะครับ คราวนี้ไก่ทองมันจะทอยมันต้องคิดดีๆมันเอาหมวกอะไรมาอ้าวไม่มีป้องกันด้วยมึงเดินข้ามไม่ได้นะ ไก่ทองแล้วเมืองมันแพงมากนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันแพงยังไงนะ อ้าวไอ้เหี้ยดูเลยไอ้เหี้ยนี่ตกแพงนะครับแพงคูเพิ่มคูณสี่ขนาดนี้คูณสิบหกนะครับดูมันจะจ่ายเท่าไหร่เอ้าไอ้เหี้ยตัดการ์ดไม่ออก
Double สอง
แม่งเอ้ย ตัดการ์ดไม่ออกนะครับเสียดายว่ะ
พื้นที่พิเศษ
ตัดการ์ดผมเอาเจ็ดสิบนะเนี่ยตัดเจ็ดสิบอยู่กับถังฟองเลย เฮ้ยเฮ้ยมึงทอยเยอะไปเปล่าโอ้มาเดี๋ยวเราจะเรียกเขามาเงานะครับ เบิ้ลให้หน่อย โอ้โหไม่เบิ้ลว่ะชิบหายแล้วขอให้แป้นออกได้ไหมอะ
เสี่ยงดวง
แป้นออกให้หน่อยเซ โอ้โหแป้นไม่ออกชิบหายแล้วมันได้สไลด์ออกมานะครับ อ้าวโหขายเมืองมึงคิดว่ามึงถูกมากมั้งโคตรแพงเลยครับดูดิ ไอ้เหี้ยร้อยเจ็ดไอ้ร้อยเก้าสิบล้านบ้านสามหลังนะครับตาย
คือสุดยอดนักลงทุน
มีดีแค่เมืองแพงนะครับกดต่อเลย เมื่อกี้กูได้อะไรได้ลูกเต๋าอะ ป่วยเล่นตั้งนานเพิ่งได้ลูกเต๋า ว้าวคีมุน โอ้เซตไม่ได้ต่างจากเรามากนะให้มันให้มันเดินก่อน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราไม่มีการเอฟเฟกต์อันตรายด้วยเด อันเนี้ยแย่นะครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
อ้าวกูได้เล่นคนแรก
ทอยลูกเต๋าเลย
เอางี้ภาวนาอย่าให้มันได้โดดนะครับ ถ้ามันไม่ได้โดดคือจบ สวย
สิบ
ตัวนี้จากที่อ่าน skill ดูก็น่าจะทำได้แค่แบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตีบอสนั่นแหละครับเพราะว่าจะเอาไปเล่นจริงแม่ง มันไม่รู้จะเอาอะไรฆ่าเขาจริงๆว่ะดูดิ
สิบสอง
มันไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ ที่ผมมันก็กากเลย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
มาเราอยู่ safe zone ของเรานะครับ
สาม
ถ้าทอยหน้าถอยหลังออกกูชิบหายแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก
สร้างแลนด์มาร์ค
มาโดดกลับไป โอเคน้ำแข็งเราออกแล้ว โอ้โหมึงคิดว่ามึงจะเดินผ่านน้ำแข็งกูได้มั้งเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเออกูมีการดูด เฮ้ยที่จริงเราไปคุ้มกว่านะ มันจะได้ไม่เตะเรามาเอออย่างเงี้ยคุ้มอย่างเงี้ยคุ้มครับอย่างเงี้ยคุ้มใช้ไปเลยมันเตะเราไม่โดนแล้วอย่างเงี้ย
ไม่นะ
อ่ะทีเนี้ยเอ้าไอ้เหี้ยมันได้โดดรอบสองเหรอห่วยเอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวติดโอ้โหมันมีขัง ดีนะมันเชิญมันเชิญไม่ได้นะครับเงินหมด มันเหลือกี่กี่ครั้งโอ้อีกครั้งเดียว มันเหลืออีกครั้งเดียวเฮ้ย โอ้โห ดูดกูไปหน่อยดูดกูไปหน่อยโอ้โหชิบหายแล้วเราโดนส้นตีนมาแล้วนะครับทอยเบิ้ลเดแน่จริงมึงทอยเบิ้ลเด เราต้องให้มันทอยเบิ้ลนะครับเพื่อจะไม่ให้เตะเราโอ้โหมันไม่ทอยเบิ้ลเชียเอ้ยงั้นมึงโดนนี่กูไปโอ้โหน้ำแข็งกูหายหมดเลยมันเดินเตะหายหมดเลยอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย เตะทั้งเงาเตะทั้งไอ้นี่กูโอ้โหกูไม่ยอมไอ้สัตว์กูสู้กู้ศูนย์บาทจัดมาดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราต้องทอยสิบสองนะครับ ห่วยเอ้ยคิมุนมึงโดนกูแน่
เสี่ยงดวง
แม่งไอ้เตะน้ำแข็งกูทิ้งหมดเลยสัตว์
ตาฉันแล้ว
ห่วย สิบสอง
Double สิบสอง
เออไอ้เหี้ยกูนึกว่าออกสิบตกใจหมดนะครับ
ตาฉันแล้ว
โหแปนเพิ่มไปแปดสิบแม่งยังไม่ออกเลย สิบเอ็ดเด้ โอ้โหสิบเอ็ดต่อเก้า ป๊าบ เงากูอยู่ไหน เชี่ยแล้วครับอย่างนี้เราตายนะ มันทอยสิบสอง เฮ้ยมันทอยสามแปนมันไม่ออก
เสี่ยงดวง
แปนมันไม่ออกขอร้อง
ตาฉันแล้ว
เออ เราสิบสองใส่มันเลย แม่งเอ้ยได้สิบเอ็ด
เสี่ยง
แย่แล้วครับ
เก็บไว้ใช้ทีหลัง
แย่สุดๆเลยตอนนี้เอ้ยขังมันไม่เข้านะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้แล้วกลับเมืองกูไม่ออกเลย เฮียกี่เปอร์เซ็นต์วะ สี่ห้า อ้าวโอ้โหมันเตะกู
ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หนึ่ง turn
แปนมันไม่ออกแปนมันไม่ออก
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน
แปนมันกากนะครับแปนมันไม่ออก โอ้โหมันออกโอ้โหกูโดนเลย
ใช้การป้องกันนะ
โอ้โหไม่แพงแพงจ่ายไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะไปไหน มันดูดเรา แม่งเอ้ยกูมีการ์ดร้อยเว้ย
ใช้การ
เออมึงมาดิ เท่าไหร่วะไม่แพงนะครับ
ไม่นะฉันแล้ว
มาตาเราแล้ว เบอร์สองสวย
Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ
ผนึกมาเบิ้ลแม่งเลย ปืด อ้าวแล้วคราวนี้กู กูยังไม่เคยกลับเมืองเลยวะ
สิบสอง
กลับเมืองให้หน่อยสักรอบหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
เออกลับมาแล้ว เรียกมาอืมเจ๋งว่ะ
ตาฉันแล้ว
คราวนี้เนี่ยเราจะทอยสามนะครับ หมวกไม่ออกแต่มันได้อยู่เรียกมา แม่งเอ้ยกูต้องไปเล่นด่านที่มันไม่มีเนรเทศนะครับแม่งเอ้ยโดนแล้วเห็นไหม
หยุดพักก่อนนะ
ต้องไปเล่นด่านที่หลุมดำมันในนี่ได้นะกูเลือกด่านผิดด้วยแหละ เอาเดี๋ยวคิมอนตีนมึงไม่อยู่กับกูแล้วนะ
สิบสองไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หนึ่ง turn
เอา โหหายหมดเลยมันเดินผ่านโอ้โหไอ้เหี้ย ไปเออสวย แน่จริงมานี่ดิ มึงจะทอยสิบสองใช่ไหมกูรู้ไอสัตว์ โอ้โหมันเชิญกูไปอีกเออสวยวางหลุมดำวางหลุมดำใหม่วางหลุมดำใหม่โอ้โหหลุมดำกูไม่ออกจังไรแล้วนะครับมันทอยสิบสองมาข้างหน้ากูเลย โอ้โหมันได้สิบเอ็ดว่ะ เตะกูสวย เตะลงบ้านถูกว่ะเฮ้ย มันเตะลงบ้านถูกไม่เป็นไรนะครับ
ตาฉันแล้ว
เบอร์สองใหม่ สวย ดูที่กูจะชนะคิมุนได้ไหมชาตินี้ไอ้เหี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ปื๊ดโอ้โหไม่กลับเมืองวะ
ตาฉันแล้ว
สิบสอง เออ
สิบสอง
ได้ถอยแค่ครั้งเดียวนะครับกลับเมืองออกให้หน่อยเลย
ตาฉันแล้ว
โอ้กลับเมืองไม่ออกเลยต้องสิบเอ็ดให้ได้เลยนะ โอ้โหสิบเอ็ดต่อเก้าอีกแล้วมันเป็นไรวะ ปื๊ด เรียบร้อยนะครับถอยหลังมันออก โดนกูเต็มเต็ม โอ้โหน้ำแข็งไม่ออกด้วยนะครับ น้ำแข็งเราไม่ออกด้วย น้ำแข็งพื้นน่ะเมื่อกี้เรายืนอยู่แลนด์มาร์คนะครับ อ้าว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 เฮ้ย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 อืม
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โหเฮีย จ่ายไปก่อน
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
หลังนี้เท่าไหร่ หลังนี้เท่าไหร่ กูขายเลยแล้วกันกูขายสู้เลยนะครับกูไม่กลัวสอง ไอ้เฮียขอร้องละโอ้โห ออกได้ไหมออกได้ไหมออกได้ไหมโอ้โห แพ้นะครับอันนี้สู้สุดชีวิตแล้ว
Double สี่
อันนี้สู้สุดชีวิตจริงๆแล้วมันสู้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงอะ มันเตะเราแล้ว เตะกูทุกรอบเลยนะไอ้เหี้ย ไป
ตาฉันแล้ว
ตายตายไปเถอะไอ้สัตว์ ไปไปเล่นด่านใหม่นะครับผมลืมว่าถ้าหลุมดำมาต้องไปเล่นด่านที่มันไม่มีเนรเทศ
เกือบชนะแล้วเชียว
เดี๋ยวไปเล่นด่านใหม่กัน โอ้วันนี้มันวันหาอะไรวะเนี่ย เกต้า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่
โอ้กูเล่นเล่นข้อสองก็
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
มันไม่รู้จะโจมตีอะไรเขาอะคือจี้มันมีแค่เนี้ยอ่ะสมมตินะ ถ้าผมเอาโดรนมาไอ้เชียบไพ่บังแป๊บหนึ่ง ถ้าผมเอาโดรนมาใส่แทน ใส่แทนหลุมดำ อันนี้เป็นหมวกอาร์คชิล
สิบสอง
อันนี้เป็น บัตรเชิญฟองสบู่ อันนี้เป็นอะไรนะ โดนเอาเอาโดนโดนอะไรเดียโดนไดเมนชั่น
การได้มาสำเร็จ ทีมมอบรางวัล
ส่วนอันนี้เป็น เป็นที่อะไรดีวะอันสุดท้ายไม่รู้จะเอาอะไรนะครับแล้วแต่ใส่เลยเออแต่สามอย่างเนี่ยต้องมี เนี่ยเอาเป็นรองเท้า drop ก็ได้ นะครับ
การได้มาสำเร็จ
เฉพาะมี buff นะถ้าไม่มี buff ก็ใส่นี้เป็นใส่แปนมาอืมน่าจะโหด น่าจะโหดอยู่ แต่นี่คือดูดิมันทำอะไรเขาไม่ได้นะครับต้องไปหวังใช้แปนเอาโอ้ย
ทีมมอบรางวัล เก้า
อ้าว
เปิดพิธีมอบรางวัล
ตอนไหนกูจะได้เล่นครับ โอ้โหยังโดดไม่เลิกเลย เชี่ยวันนี้มันวันอะไรวะสิบสองไป โอ้โห สิบสองไอ้เหี้ยพอ โอ้โหอย่าตัดกูอย่าตัดกูอย่าตัดกู
ไม่นะ
เออแม่งเอ้ยสิบสอง
สิบสอง
มันมีอะไรเอ้ยเอ้ยมันมันมีการแค่สองครั้งเอง
ขโมยสำเร็จ ตาฉันแล้ว
หกแบบไม่เบิ้ล
แปด
แปด กูงั้นกูขอกลับเออ เรามีโอกาสขังมันได้นะครับ ขัง ขังอยู่ไหน
การได้มาสำเร็จ
ทอยสอง
ชิโย
ไอ้เชี่ยเอ้ยถ้าหลุมดำขังออกนะไอ้สัตว์มันตายแล้วนะครับ เอาดิมึงทอยข้ามนี้ไม่ได้หรอก หมวกอาร์คิวมันไม่กันนะครับมึงดูมึงดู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 โดนขังคุกเอ้ยโอ้โหมันแพงมากนะเนี่ย ไอ้เชี่ยมันแพงดูดูหกหกสิบเจ็ดล้านนะดูมันจ่ายเท่าไหร่ ดูนะมันจ่ายเท่าไหร่
ฉันแล้ว
เก้าร้อยล้าน เป็นไง โคตรแพงนะครับ โอ้โหมันแพงมากผมบอกเลย
สิบสอง
มันแพงมาก นะครับเดี๋ยวผมเก็บลูกกวาดอีกเพื่อให้ค่าผ่านทางมันแพงๆนะ
การได้มาสำเร็จ
อ่ะกูช้อนมันเลยไอ้สัตว์ สิบสองไป เออ
สิบสอง ตาฉันแล้ว
เอาไงดีอะ เก้า
เก้า
สวย
ขโมยสำเร็จชิโย
โอ้โหเฮียเอ้ย เอาเดี๋ยวทอยเดี๋ยว ตรงนี้เท่าไหร่วะสามล้าน
สิบสอง
ดูสามล้านมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับดูนะ
เจ๋งอ่ะ
เอาไอ้เฮียเอ้ยกูน่าจะไว้ที่เดิม แตกแน่ครับ
สี่
แตกแน่กูเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
มันดูดเราแล้วนะครับ แต่ผมไม่กลัวว่ะ
ทีมอบรางวัล
นี่ไงกูมีหมวกเกี้ยว อ้าวไอ้เฮียมันสลายกันดูดแต่กูไม่เป็นไรกูมีเงา ป๊าบเป็นไง มึงจะดูดกูอีกปะล่ะ เจต้า มันเอาบัตรเชิญมาบอกว่าเริ่มดูมัน
ทีมอบรางวัล
มันเอาดรอปมานะครับมันจะได้ดูดเราอีกสองที เอาดิเกตาฮูเอากูไม่ลงจริงๆว่ะเขาคนนี้เอ้ยมึง อืมไม่ได้แล้วว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวลิดดิชาร์จแตกแต่ไม่เป็นไรกูไม่มีอะไรให้ชาร์จนะครับ เอ้ยมันไม่ได้ว่ะเกต้าโอ้โหมันสลายกันดูดกูทุกรอบ <laughs> เอากูไม่ลงอ่ะดิ โอ้โหบ้านกูแพงมากนะครับสิบสองให้ได้
ตาฉันแล้ว
โอ้โหทำไมเวลาทอยมันเฮี้ยจังวะ โอ้โหเกินไปนะครับเกินไปเกินไป
การได้มาสำเร็จ
สิบสองมาลงตรงนี้ใช่ป่ะ สองมาลงตรงนี้ กูว่ามันทอยสองนะครับ อ่ะดูดิเราจะชนะเกตาได้ไหม
Double
อ้าวมึงลงตรงนั้นให้มึงมีตังค์จ่ายเหรอเฮ้ยโอ้โหมันแพงมากนะครับ
คือเมืองการได้มาสำเร็จ
เอาไอ้เหี้ยอ้อมโคมไฟมันโอ้โหสัตว์เอ้ย
ทีมอบรางวัล
อ่าโอ้โหมึงสลายกูทุกรอบเลยนะนี่ไงไอ้สัตว์ นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวหลุมดำวางไว้เลยสิบสองเนี่ยมึงทอยไม่ได้แล้วมึงสาบกูไม่ได้ด้วย เอาดิเกต้ามันมีสาบปะวะกูลืมดูโอ้มันไม่มีนี่ว่ะ
สอง
เอาดิดูดกูให้ตายนะไอ้สัตว์ ดูดไม่ตายมึงโดน
การได้มาสำเร็จ
ขอแค่หมวกเราแม่นๆเท่านั้นแหละมึงยังไงเกต้าก็ตายอะ
ทีมอบรางวัล
ไปครับ
ไม่
ไปโอ้โหแจ๋วว่ะมึงจะดูดกูตรงไหนทีเนี้ยมึงต้องทอยเนี่ยสาม โอ้โหมันมาแล้ว
ขโมยสำเร็จ
มันมาแล้วมันมาแล้ว แต่ผมไม่กลัวนะครับ เอามึงจะดูดกูตรงไหนมึงจัดตรงนั้นอะ มึงจะดูดไหนเกต้า
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้โหมันไม่ถึง เฮ้ยมึงจะสู้กูได้ไงวะ
ตาฉันแล้ว
มาตากูแล้วคู่ขี้กูเหลือไหมนะ เออเหลืออันนึงอันสุดท้ายสอง <laughs> คอยเฮี้ยขนาดนี้ โอ้โหเออสวยยังสวยอยู่ยังสวยอยู่
การได้มาสำเร็จ
อะไรใครจะชนะลูกกวาดกู อ่ะให้มัน
ชิโย
ให้มันทอยไป มามึงผ่านน้ำแข็งกูให้ได้นะเกต้า โอ้โหมันล้างน้ำแข็งหมดเลย แม่ง
เก้า
อ้าว มันแพงนะเฮ้ยติดขังฟอง ขังมันเร็ว โอ้โห
ตาฉันแล้ว
แม่งเฮ้ยเอาไงเดี๋ยวเรา สิบสองไปก่อน หมวกกูก็เพิ่มอย่างเดียวเลยสัตว์โอ้โห เอาไงดีเพื่อน เอาไงดีครับทุกคน
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
แม่งเอ้ยหมวกกูไม่เอาอะไรแล้ว หมวก ดูดูหมวกมันนะทีเนี้ย สอง อ่ากูว่าแล้วหมวกไม่ออกมันก็ทอยได้สองอ่ะ อู้เอาไงดีวะ ไอ้เชี่ยตาสุดท้าย แต่ถ้าผมถ่วงเวลาเนี่ยผมอาจจะชนะมันนะ ยังไง
เปิดพิธีมอบรางวัล
เออดูดกูเอาการดูดกูออก มึงสายการดูดอีกแล้วเหรอนี่ไง
สำเร็จ
ลงแม่งเลยไอสัตว์ มึงทอยสิบสองไม่ได้หรอเกต้า
การได้มาสำเร็จ
เอาโหมันชนะลูกกวาดกูเอาเห็นไหมมันเอาไม่ลงนะครับ
ชนะแล้วเชียว
แม่ ดาเคที่โอ้ยดาเคที่อีกแล้ว แต่ไฟเคที่นี่มันอึดจริงๆนะครับโอ้โหถ้าไม่มีสาบนี่ฆ่าเขาไม่ได้นะก็เอาไว้มี มีจี้ support มันค่อยเอาไปเล่นแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็ ดีอยู่มั้งนะแต่เอฟเฟกต์น้ำแข็งอะไรพวกนี้มันไร้สาระนะครับเห็นไหมจังหวะที่เกต้ามันโดนเท่าไหร่นะ จังหวะที่เกต้ามันโดน มันโดนไอ้หลังนั้นน่ะ คูณคูณแปดอ่ะหกสิบกว่าล้านน่ะเห็นไหมจ่ายมาเก้าร้อยล้านเลยนะมันแพงมากเลยครับ ผมบอกแล้วอย่าไปดูถูกมันตัวเนี้ยมันแพงมากค่าผ่านทางมันน่ะ นี่กดไปเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ใครที่เอาตัวนี้ไปลองตีบอสดูมาคอมเมนต์หน่อยดีว่าเอาไปตีแล้วมันได้เยอะขึ้นไหมนะครับ เอาที่คนมีจี้นะ ที่คนมีจี้ลิงก์มันด้วยอ่ะเออ คุณเอาไปใช้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมไม่ได้ทำจี้มาด้วย ผมเลยไม่รู้ว่า มันต่างกันเยอะไหมนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเยอะนะ เพราะบนหัวคูณสิบหกเนี่ย เดิมๆมันก็แพงอยู่แล้วนะ จะมายังมาเจอแบบ ยังมาเจอเงา ยังมาเจอเก็บค่าผ่านทางสองร้อยอีกเนี่ยโอ้ผมว่าแม่งจ่ายแม่งเป็นหลายร้อยหลายร้อยบีอ่ะ อืม ถ้าใครลองเอาไปใช้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนมีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ